ครับ สวัสดีครับผม นี่ผมมาทดลองต่อหัวสปริงเกอร์ก่อน อันนี้ต่อมาแถวหนึ่งก่อน ผมลองมาจากเครื่องบ่อบาดาลซัมเมอร์ตัวครับผม นี่ เพราะว่าแต่นี่ก็สิต่อมานี้ แต่นี่ลองเบิ่งว่ามันจะออกดีบ่ 13 หัวครับผม ก็ออกดีอยู่ นี่ เปียกซุ่มดีอยู่ครับผม นี่ 13 หัวครับ ทดลองติดเบิ่งก่อน เกษตรทดลองครับผม จะอีว่าจั่งใดหรอก เพราะว่าผมก็บ่เคยเฮ็ด ก็ต้องเอิ้นว่าทดลอง คันเคยเฮ็ดเขาเอิ้นว่ามืออาชีพครับผม <laughs> อีเป็นจั่งใดก็บ่รู้นะ ผมก็ลองต่อเบิ่ง เออ มันก็ออกดีว่ะ ผมว่า ลองผิดลองถูกครับผม บ่ลองก็บ่รู้ นี่ ครับผม เบิ่งนำกันนี่แหละครับ ผมก็ลองเฮ็ดเบิ่ง ผู้ใดบ่เข้าใจแม่นหยังก็มาถามได้ครับ ต่อไปผมก็สิเก่งกว่าเก่านะ สิเก่งไปเรื่อยๆ <laughs> เรื่องน้ำเรื่องหยังก็ได้ แต่ตอนนี้ก็บ่เก่งเฮ็ดหรอกครับ กำลังเฮ็ดลองเบิ่งคือกัน แต่มันก็คือว่านะ บ่มีผู้ใดเป็นมาตั้งแต่แรกหรอกครับ ต้องหัดเอา นี่ โอ้ หัวท้ายก็ออกดีอยู่ พอได้อยู่ เดี๋ยวอัดหัวเข้าไปก็คือสิแฮงกว่านี้หรอวะครับ อันนี้ปั๊มมันบ่แม่นปั๊มของเพิ่น บ่ฮึกงานปานใดครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ เดี๋ยวมีหยังก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆแหละครับผม ที่เบิ่งผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม